ผู้ประกอบการรายต่อไป มาพร้อมกับผลิตภัณฑ์ดูแลช่องปากจากสมุนไพรธรรมชาติ Medent เพื่อคนจัดฟัน
พร้อมหรือยัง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  คนนั้นก็ดูดี ส่วนคนนี้ก็มั่นใจ แต่ทำไมยิ้มออกมา ดูไม่ดีเอาซะเลย ไม่ว่าจะเป็นเศษอาหารหรือว่าคราบติดฟันหรือว่าคราบติดเหล็กก็เพียงให้เรามาจัดการ เราคือ Medent Charcoal เข้มข้น ปัญหาเหล่านี้รับรองจะหมดลง
ฟันของคนเรามีเพียงแค่ชุดเดียว shark ทุกท่านเห็นด้วยไหมคะปอยปายเป็นคนหนึ่งที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพช่องปากและฟันเยอะมากๆแล้วปัญหาที่ตามมาก็คือฟันเหลืองแล้วเกิดคราบหินปูนได้ง่ายแล้ว shark ทราบไหมคะว่าคนที่เขาจัดฟันนะเขามีปัญหามากกว่าเราถึง10 เท่า เรื่องแรกเลยก็คือฟันผุง่ายมากค่ะ เรื่องที่2คือเหล็กอะค่ะ อุปกรณ์จัดฟันเนี่ยจะทำให้เกิดแผลในช่องปาก และ3เนี่ยทำให้ไอตัวคราบหินปูนจะเกาะที่เหล็กจัดฟันแล้วก็ผิวฟันของเขาค่ะแล้ว shark ทราบไหมคะว่ามูลค่าจัดฟันมีมูลค่าถึง 1,200 ล้านบาทในปีล่าสุด และมีแนวโน้มที่จะเติบโตมากขึ้นเรื่อยๆในปีถัดๆไป คนเหล่านี้ต้องการการดูแลจาก Medent Charcoal ค่ะ Medent Charcoal คนจัดฟันไม่จัดฟันก็ใช้ได้ ตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ผ่านมาเรามีการเติบโตสูงมากถึง 26 เท่า ปัจจุบันเรามีรายได้สูงสุดอยู่ที่มากกว่า 10 ล้านบาทต่อปี รายได้ส่วนใหญ่ของเรามาจากออนไลน์ 90% แล้วก็เรามีการทำตลาดออฟไลน์ด้วยนะคะ ในส่วนของ Beauty Store และคลินิกทันตกรรมบางส่วน แต่เรายังไม่มีความเชี่ยวชาญในส่วนของออฟไลน์มากพอ เราจึงอยากขอเงินทุนจาก Shark 15 ล้านบาทแลกกับหุ้น 5%
ต่างกันยังไงอะสีดำกับสีขาวเนี่ย
อันนี้คือจะเป็น Total Care ลดกลิ่นปาก
สินค้าประเภทนี้ครับจริงๆในตลาดก็เต็มไปหมดเลยคำถามแรกคงเป็นว่าเนี่ยทำมาตั้ง 7 ปีอะทำเรื่องนี้อย่างเดียวเลยไหมครับทำไมถึง 7 ปีแล้วยอดขายยังอยู่ที่ 10 ล้าน
จริงๆเรา
มี
มีทำ
หลาย
หลายตัว
ค่ะ ก็จะมียาสีฟันใช่ไหมคะแปรงสีฟันน้ำยาบ้วนปากลิปสติก
มีลิป
อยากถามทำไมว่าทำลิปสติกแล้วก็ยาสีฟันด้วยกัน
ต้องบอกว่าจริงๆมันเป็นเรื่องของช่องปากตอนแรกอ่ะเรารู้ว่าคนที่จัดฟันนะคะจะมีปัญหาเรื่องปากแห้งลิปรุ่นแรกของเราอ่ะเป็นลิป aloe organic คือช่วยบำรุงให้ปากชุ่มชื่น
นี่ขายหลอดเท่าไหร่ขายออนไลน์เท่าไหร่
สีขาว199ค่ะสีดำ450
199 OEM เท่าไหร่ค่าต้นทุน
มัน 20%
ประมาณ 20%
ตอนนี้ 20% ก็เท่ากับก็40 บาท ขายออนไลน์น้องได้150 บาทต่อ1 product ถ้ากับ margin สูงนะอันนี้น่าจะกำไรมากกว่านี้ด้วยซ้ำไปคำนวณผิดหรือเปล่า
จริงๆมันมี
มีอะไรอีก
ค่าการตลาด
การตลาดยิง ad ต่างๆค่ะแล้วก็จะมีค่า fixed cost ของพนักงานต่างๆ
ตอนนี้ถ้าไปออฟไลน์เนี่ยหนักกว่านี้อีกต้นทุนคุณจะหายไปเรื่อยๆเพราะจากค่า shelf ค่าบริหารค่า marketing ค่าเช่าอย่างเงี้ยยกตัวอย่างไปวางร้านหมอ คุณต้องลงทุนเอาไปก่อนแล้วก็ไปวาง consignment กับเขาคุณต้องลงทุนอีกเยอะเลยเพราะฉะนั้นไอ้ตัวกำไรคุณจะหายไป ทุนจดทะเบียนเท่าไหร่จากบริษัท
5 ล้านค่ะ
5 ล้านบาทใช่ไหม
5% 15 ล้าน เท่ากับประเมินมูลค่า300 ล้านเลย มันมาจากไหน300 ล้านเนี่ย
เราวัดจากการเติบโตของเรานะคะในช่วงที่ผ่านมาเราเติบโตจาก
บอกผมง่ายๆได้ไหม ตัวเลขอะไร หรือตื่นขึ้นมาคิดเอา 5% 15 ล้าน PE คุณเนี่ย มากกว่าตลาดหลักทรัพย์อีกเป็นร้อยๆเท่าเลย
ตลาดของเราอะค่ะในเรื่องของส่วนมากของเราเป็นออนไลน์ตอนนี้ยังไม่ได้ขยายตลาดไปถึงออฟไลน์เลยเรายังสามารถเติบโตได้ใน
ผมถามตัวเลขคิดยังไง300 ล้านมาจากไหน มันมาได้ยังไงไม่ใช่ออฟไลน์ออนไลน์ แล้วถ้าพรุ่งนี้ขาดทุนล่ะ
คือจริงๆอ่ะเราคำนวณจาก สิ่งที่เราคิดว่าเราจะเติบโตคือเรามองว่าอีก5ปีข้างหน้าเราจะมีรายได้โตถึง300 ล้าน
จาก10 ล้านไป300 ล้าน
ใช่ค่ะเนื่องจากว่าปัจจุบันนี้เรามียอดขายก็คือ10 ล้านแล้วเราประมาณการว่าเราจะเติบโตในปีถัดๆไปต่อๆไปเนื่องจากว่าจริงๆเราก็มีวางแผนที่จะเข้าตลาดหลักทรัพย์ด้วยค่ะ
โอเคถ้าผมลงทุน 5% เนี่ย15 ล้านเนี่ยอีก5ปีผมจะได้เท่าไหร่
มูลค่า15 ล้านก็จะต้องมากกว่าค่ะ
เท่าไหร่ครับ15 ล้าน1บาท2บาท มันต้องตอบได้นะ
เราจัดจำหน่ายผ่านช่องทาง ออนไลน์อย่างเดียวแล้วที่ร้านหมอฟันเนี่ยเขาตอบรับเรายังไงไหมฮะ
ออนไลน์
กรุงเทพปริมณฑลก็มีอยู่ประมาณ50คลินิกโดยประมาณที่สนใจวางขาย Medent ของเราคลินิกละลง
มันโตไหมฮะมันโตขึ้น
โตค่ะ
โตค่ะอาจารย์
โตขึ้นเอา 4-5 ปีสุดท้ายก็ได้ครับ <laughs> ผมพอดีผมยังติดเรื่องว่ามัน
6 7 ปี
7 ปีแล้วยอดมันยังไม่ใหญ่อะ
7 ปี
ผมว่าปัญหาเราไม่น่าจะเป็นเรื่องว่าเรามีผลิตภัณฑ์ไม่พอนะอาจจะเป็นเรื่องว่าเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดีอันนึงแล้วเรายังไม่ได้ดันการตลาด
คือปัญหาของสินค้าพวกนี้เนี่ยคุณต้องมีจุดขายเยอะมากคือ15 ล้านผมเชื่อว่าไม่มีวันพอ15 ล้านคุณจะหมดเร็วมากคุณไปตั้งเชลฟ์ขายไปเสียค่าเชลฟ์บางแห่งเพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีโมเดลที่ควรจะทำเนี่ยคือเราพัฒนามันจนยอมรับละสินค้าเราดีมากละแล้วเอาตัวเนี้ยไปร่วมกับแบรนด์ใหญ่ซึ่งในต่างประเทศทำกันเยอะเราอาจจะลดสัดส่วนเรามาเหลือ 10% เลย 20% เลยแล้วก็ให้ distributor เนี่ยเขาสามารถ distribute แบรนด์เราไปได้ทันทีเลย
จริงๆนิชยังไม่ได้ลอง product แต่ที่ได้ฟังมา รู้สึกว่างานของคุณที่ขอเงินไปเงินก็ไม่พอตามที่คุณกฤษพูด แล้วก็ยังมีอีกตั้งหลายแห่งที่ต้องมองดูจากออฟไลน์มาถึงออนไลน์ แล้วก็ consumer product ก็ลำบากมากเลย เพราะคนมี choice ตั้งเยอะเลย ไม่เข้าใจว่าจะทำเงินกลับมายังไงนะคะ คุณนิชขอผ่าน ขอบคุณมากค่ะ
ชอบสินค้า แต่ยังงงๆเรื่องไอ้ที่ 5% กับ 15 ล้านเนี่ย ไปทำตัวเลขมาใหม่นะ ผ่านก่อนแล้วกัน
ชอบใน passion นะครับแต่ว่าพอเริ่มต้นด้วยตัวเลขที่งงๆเนาะแล้วพอยิ่งถามก็คำตอบก็ไม่ค่อยได้เนี่ยทำให้ในเคสของผมเนี่ยก็รู้สึกว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าเราจะลงทุนแล้วทางนี้จะดูแลเงิน <laughs> ได้เข้าใจไหมนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ครับผมผ่านนะครับ
ถ้าเกิดประคองบริษัทได้ที่ 10 ล้านนะฮะแล้วรอช่องทางที่มันโตได้อะก็ทำดำเนินการต่อไปนะครับแล้วก็พอเจอ niche ตัวเองเนี่ยเพราะร้านคุณหมอเนี่ยถ้าเกิดเขา carry เนี่ยเขาได้เปอร์เซ็นต์นะพอเขาได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยมัน add on to ธุรกิจเขาได้เนี่ย ก็เป็นกำลังใจให้แต่วันนี้ขอผ่านก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมาก
ทำไมเราถึงอยากไปออฟไลน์ออฟไลน์เนี่ยเราไปแข่งกับ คนที่เขามี สินค้าที่มันวางเราก็จะไปอยู่ใน shelf เล็กๆตอนแรกแล้วก็เสียตังค์แพงๆผมดูว่า packaging อะไรทุกอย่างดูดีหมดหาวิธีอื่นในการออกตลาดไม่จำเป็นต้องมาขายหุ้น 5% อย่างเดียวแล้วก็ไปวางออฟไลน์อันนั้นไม่ใช่ตอบโจทย์ทางผมก็ขอผ่านไปก่อนนะครับแต่ว่ายังไงก็ตามคงได้เจอกันอีกเร็วๆนี้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ เข้าใจว่า shark ดุมากๆนะคะแต่ว่าในความเป็นจริงคือแบบท่านอยากให้คำแนะนำที่ดีอย่างเงี้ยค่ะหลายๆสิ่งที่แนะนำมาเราจะเอาไปปรับปรุงใช้นะคะในเรื่องของเชิงธุรกิจในเรื่องของตัวเลขในเรื่องของวิธีการคิดและแนวคิดในเรื่องของการทำธุรกิจอะค่ะ